น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหอบเงินแสนบุกเซอร์ไพรส์พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็พ่อๆศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าไม่ลืมใครไว้ข้างหลังและภาพบรรยากาศแบบนี้เราจะเห็นทุกๆเปิดวงและปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ล่ะมาหาคุณย่า
คลิปร้านจะแตก
เอ้ยกำลังใจกับหลานสาว
กำลังใจกับหลานสาวนะลูกเด้อ
ครับ
เวลาก็ต้องไปใส่น้องอุ๋งอิ๋งอยู่กับย่าอยู่กับพ่อโจแม่นุชไม่ต้องไปใส่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขวัญใจประชาชนขวัญใจทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้หลาประสบความสำเร็จ แต่สำเร็จแล้วล่ะก็คือมื้อนี้เป็นมื้ออ่าปิดวงปิดฤดูกาล หนูก็ทำได้ เฮงๆปังๆนะลูกเด้อ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับควันหลงส่งท้ายวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแน่นอนครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อาจจะได้เห็นคลิปผ่านสายตาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไปหลายๆคลิปแล้วใช่ไหมล่ะครับกรณีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำแบบนี้ซึ่งเกิดขึ้นในทุกฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นเปิดวงหรือว่าปิดวงหรือแม้กระทั่งในช่วงกลางฤดูกาลเองในวันสำคัญต่างๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำแบบนี้ทุกครั้งครับนั่นก็คือการทำอะไรน้ำใจเพื่อเป็นการมอบให้กับพ่อพ่อแม่แม่หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีพระคุณย้ำนะครับว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณแล้วก็ต่างดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดฤดูกาลที่ทำการแสดงมาตลอดต่อเนื่องระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี่เลยรวมแม้กระทั่งนี่แหละครับตลอดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงปี หกเจ็ดทับหกแปด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะทุ่มเงินประมาณ แสนห้าหรือว่า สองแสน บาทเลยก็ว่าได้ครับในเรื่องของการที่จะบุกเซอร์ไพรส์มอบเป็นของขวัญแล้วก็มาลัยน้ำใจในวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็นนี่แหละครับทั้งแม่สุภาพหรือว่าย่าสุภาพนามวงศานั่นแหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ลืมพระคุณพ่อยุทธแล้วก็ พี่ๆคอนวอยอาจารย์ นักดนตรีรวมไปถึงนี่แหละครับพี่ๆแดนเซอร์แล้วก็อีกหลายๆคนครูเอที่เห็นภาพบรรยากาศนั่นแหละครับก็มีอีกหลายๆคนซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีนี้ทำเป็นมาลัยน้ำใจคล้องให้แต่ละคนเลยเรียกได้ว่าภาพความประทับใจมันเกิดขึ้นด้านทั้งหน้าเวทีแล้วก็หลังเวทีนะครับในโอกาสที่ได้มีโอกาสเจอกันส่วนแม่แก้มคล้องกันที่บนเวทีเลยก็เรียกน้ำตากันอีกหลายๆคนรวมไปถึงพ่อยุทธก็โดนเซอร์ไพรส์ในเรื่องของที่จะรถพระมีปัญหาหรือไม่แม่สุภาพย่าสุภาพก็อวยพรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้อย่างดีมากว่าหลานย่าพ่อลูกพ่อโจเนี่ยไม่ไปไหนก็อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้แล้วก็ตลอดไปร่วม สร้างแล้วก็ร่วมที่จะผลักดันวงสาวน้อยไปด้วยกันไม่อวยพรถึงเรื่องการประสบความสำเร็จเนื่องจากประสบความสำเร็จแล้วแต่อวยพรให้ยิ่งปังๆแล้วก็ดังๆยิ่งขึ้นไปนี่คือภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นหลังเวทีแล้วก็หน้าเวทีสาวน้อยต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นบุคคลตัวอย่างจริงๆสำหรับศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ตั้งแต่เข้ามาแรกๆเลยไม่ลืมพระคุณไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นู่นเลยฐานรากพี่ๆคอนวอย มีโอกาสที่จะส่งท้ายมีโอกาสที่จะมอบมาลัยน้ำใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะทำแบบนี้อยู่ตลอดพี่ๆแดนเซอร์หลายๆคนเจาะตัวไปก็จะมีพี่นี่แหละครับพี่สามนะที่ดูแลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในช่วงของการขึ้นฉากรวมไปถึงพี่ บิวตี้ที่ยกลังให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึงแม่กุ้งซอกุ้งที่เรียกได้ว่ากางเต็นท์ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็อีกหลายๆคนนี่ก็คือกลุ่มฐานรากหรือว่ากลุ่มที่อยู่ในแวดวงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในระดับที่เป็นทั้งคอนวอยแดนเซอร์แล้วก็พี่ๆกางเต็นท์ต่างๆ costume ต่างๆรวมไปถึงอาจารย์นักดนตรีก็มอบเป็นเซตใหญ่กันเลยทีเดียวอาจารย์นักดนตรีก็น่าจะได้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาต่อเนื่องตลอดทุกฤดูกาลอยู่แล้วแล้วก็จะมีมาลัยรวมอีกหลายๆคนครับแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาก็แบ่งปันมันทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยเกิดความรู้สึกที่ว่ามอบมาลัยให้เด็กคนนี้ไม่ได้เสียดายแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะเสียดายเงินเลยเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำไปต่อยอดนำไปเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็นำไปเลี้ยงดูบุคลากรในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมด้วยช่วยกันมันทำให้เกิดภาพบรรยากาศความรักความเอ็นดูแล้วก็ความเกมความกลมเกลียวในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเองเรียกได้ว่าก็ทำเอาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยซาบซึ้งแล้วก็ได้ดูคลิปแล้วก็น้ำตาไหลกันไปตามๆกันกับปฏิกิริยากับการกระทำของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าตั้งแต่วันแรกมายังไงวันนี้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำวันแรกอาจจะยังไม่ได้มีบ้านมีรถมีอะไรที่เข้ามาแม้จะยังไม่มีนะครับทุกคนแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่ลืมที่จะมอบรางวัลน้ำใจให้ในวันพิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันปีใหม่สงกรานต์แล้วก็เปิดปิดฤดูกาลสาวน้อยนี่แหละครับและปัจจุบันเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีฐานะที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะมั่งมีเลยก็คือไม่ลืมที่จะมอบมาลัยน้ำใจให้กับนี่แหละครับผู้นำทีมงานหลายๆคนมีผู้บริหารหลายๆคนแล้วก็พี่ๆน้องๆศิลปินหลายๆคนและปีนี้น่าจะจัดใหญ่จัดเต็มด้วยเนื่องจากใช้งบประมาณ น่าจะหลายแสนนะเอาจริงๆแล้วอ่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่ได้คิดจะเสียดายอยู่แล้วมันเป็นการแบบหล่อเลี้ยงและจุนเจือแล้วก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในองค์กรการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในองค์กรที่มันมีความสุขแล้วมันเป็นการบริหาร ความน่าเชื่อถือมันเป็นการบริหารงานในเรื่องของสิ่งที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้บริหารหลักๆโดยตรงแต่ใช้คำว่าผู้นำทีมงานที่นำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังไกลและดังนานขนาดนี้และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เคยที่จะรักพี่เสียดายน้องใครมาใครดีมาอุ๋งอิ๋งดีตอบใครช่วยเหลือจุนเจืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ลืมและนึกถึงทุกคนอยู่ตลอดเวลามันทำให้เกิดภาพความประทับใจที่ทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยได้เห็นกันผ่านตาไม่ว่าจะเป็นคลิปของช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official คลิปของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ล่าสุดก็แสนแตกกันไปแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่นนหยิบยกประเด็นในเรื่องของการที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณีอยู่ในครรลองคองธรรมแล้วก็เป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานน้องบอกว่าแม้จะเหนื่อยแค่ไหนอายุเท่านี้ต้องยอมรับว่าเหนื่อยมากจริงๆแต่ด้วยความเหนื่อยเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สู้เพราะว่าเนี่ยเขาบอกว่าวงเรานะเราก็ต้องพานำพาวงเราเนี่ยให้ไกลให้ดังไกลได้มากที่สุดแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและแน่นอนครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปพ่อโจโพสต์แล้วว่าจะเดินสายโปรโมทหนังคายอ้อกันอย่างเต็มรูปแบบตลอดหนึ่งเดือนเต็มเลยก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งหลังจากที่กินเลี้ยงงานเลี้ยงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมในวันฉายหนังคายอ้อเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจยมนินทร์จะนำพาศิลปินที่เป็นเบอร์ใหญ่ๆรวมไปถึงดารานักแสดงหนังคายอ้อเนี่ยไปร่วมโปรโมทหนังคายอ้อตามสถานที่ต่างๆตามที่ได้มีการลงคิวไว้นั่นแหละครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยกำลังเฝ้าที่จะจับตาแน่นอนว่าเซอร์ไพรส์สุดเดือน มิถุนายนเนี่ยก็คือวันปิดฤดูกาลนะแล้วก็วงหมุนปุ้ยบันเทิงศิลป์และเซอร์ไพรส์สุดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยก็คือวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิบสาม กรกฎาคม วันเปิดตัวหนังคายอ้อใหญ่ที่กรุงเทพมหานคร สิบห้า กรกฎาคม แล้วก็วันฉายหนังคายอ้อ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนครับก็มีอะไรให้น่าตื่นเต้นมีอะไรให้น่าจับตามองอีกเช่นเคยกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ติดตามความคืบหน้าแล้วก็ติดตามความเจริญก้าวหน้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วม support ลูกสาว support น้อง support อีล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งผลให้น้องมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในวันนี้และผลพลอยได้ก็อย่างที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นกันในคลิปนั่นแหละครับก็คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆมอบในทุกโอกาสมอบในทุกโอกาสสำคัญแล้วก็มอบให้กับบุคคลสำคัญบุคคลที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พี่ๆเชื่อว่าในวันเลี้ยงปิดฤดูกาลวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะมอบอีกสำหรับ พี่ๆไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์แล้วก็พี่คอนวอยรวมไปถึงอีกหลายๆคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังเตรียมไว้ให้คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันเกิดขึ้นทุกปีและคาดว่าจะเกิดขึ้นตลอดไปสำหรับสาวน้อยมาจันคนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นั่นหยิบยกประเด็นควันหลงในวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ